ตอนนี้เราอยู่ที่วัดพระแท่นนะครับ วัดพระแท่น อำเภอพิบูลรักษ์ จังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้จะพามาดูศาลาโรงธรรม ซึ่งหลวงปู่พิบูลนะครับ ได้แสดงธรรมโปรดญาติโยม ศาลาหลังนี้นะครับ ตั้งแต่แรกเป็นวัดมาเลยนะครับ ตั้งแต่ตั้งเป็นวัดมาเลยนะครับ ซึ่งหลวงปู่พิบูลก็ใช้แสดงธรรมมะนะครับ โปรดญาติโยมนะครับ อายุไม่ต่ำกว่า 100 ปีนะครับ มีบันไดขึ้น เสาไม้เป็นไม้เต็มต้นเลยนะครับ ไม้เนื้อแข็ง แล้วก็ด้านในศาลา จะมองเห็นธรรมาสน์นะครับ เก่าแก่น่าเข้มขลังมากนะครับผม พื้นไม้ก็เป็นไม้เต็มต้นเหมือนกันนะครับ เป็นแผ่นเดียวยาว ไม่ต่ำกว่า 6 เมตรนะครับ เรามาดูธรรมาสน์เก่านะครับผม ธรรมาสน์นี้หลวงพ่อพิบูลได้ใช้จริงนะครับ ได้โปรดญาติโยมนะครับ อายุก็ไม่ต่ำกว่า 100 ปีเหมือนกันครับ ศาลาปฏิบัติธรรมแสดงธรรมหลังนี้นะครับ ก็ได้ตั้งอยู่ภายในวัดพระแท่นนะครับผม สังกะสีมุงด้วย หลังคามุงด้วยสังกะสีนะครับ จันทันแปลทำจากไม้นะครับ ก็มีรอยปลวกแพะนะครับผม ตามกาลเวลานะครับ พื้นไม้บางส่วนก็ผุพังไปบ้างแล้วนะครับ ใต้ถุนยกสูงนะครับผม ซึ่งใต้ถุนยกสูงนะครับ น่าจะมีการบูรณะเสริมฐานไปแล้วนะครับ โดยใช้ปลอกท่อซีเมนต์เทคอนกรีตรอบฐานเสานะครับ เพื่อความแข็งแรงนะครับผม ธรรมาสน์ก็ผุพังตามกาลเวลานะครับ โอเคนะครับ